สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุกูทุกคนนะครับผมวันนี้เฮาสิไปแหย่ไข่มดแดงกับทีมงานสอเกิดเสียครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับพี่น้องเห็นแล้วครับห้างหนึงครับผม
บ่ต้องเอาครับ
เบาคนแย่กับบ่แม่นผู้ใดไก่ครับผม เบาลอยเกือบเสียครับ ผมปฏิบัติการแล้วครับผม
ไอ้ตัวนี้
โอ้ยเครือยานางว่ะเออเครือยานางมันมันเฮ็ดห้างดีอยู่ด้วยเนาะ
ว่ามันเกิดอย่างหน้าหรือเปล่า
แม่นเครือยานาง
นี่เคยนะ
มันลงมันลงสอบไปแล้ว
มันผู้สอบบ่ล่ะ
นี่ใครวะ
อยู่เห็นมาก็ได้
เฮ้ย
นั่นมันขาวชื่อฝุ่น มีอยู่มีอยู่มีอยู่
พอได้อยู่ครับพี่น้อง
เออเออเออหมดหมดหมด ได้ได้ได้อ๋อ ได้อยู่
ไปครับผม อึบอ่า <laughs> โอ้ยเอามาใส่ทางอีกแล้ว
โอ้มันย่อมาแก้รถไหล
มันสินั่งบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา เอาเอาเอา
เอา
เอาเอาอยู่
จับแล้วเคลียร์ลงเลย
เดี๋ยวเลย
สูงมาล่ะ
แก้วแก้ว เนี่ยทิมเบิร์ดแก้ว ครับผม ครั้งแรกครับ
เดี๋ยวไม่เปลี่ยนมีเลยเลย
เอา อันนี้กกกบักกระทันครับผมกกบักกระทันไง อึบ เออ
นี่ น้องมันสวยเลย ต้องเรียกเขา โอ้ยเฮ้ย
ครั้งที่สองแล้วครับผม
อ่าบรรยากาศครับโอ้โห
โอ้ย ได้การ
ในการอยู่เห็นว่ากัน
อันนี้ก็เป็นนามดแดงครับผมนาห้างมดแดงครับผมก็เลยมาหาแง่
ใครตัว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยสองห้างต่อกันเลยครับ
นี่ครับ
ใส่เลยอีกครั้งหนึ่ง ข่อยคือไ่เห็น
อืม
ทุกอย่างวะ
โอ้คุณนะ
โอ้ยอ๋อใครตก
โอ้ยดีดี
ดีๆนะ พันลอย
มัน
<laughs>
เออ โอ้ยเอาบ่
โอ้ย
ป๊าด
โธ่
สัตว์ออกก่อน
โอ้ยเฮ้อไม่เห็นยังไง
เฮ็ดบาปกันโพด
เบิ่งครับไข่
ครับพี่น้องไข่
มันสิเป็นตัวแล้วครับเบิ่งครับ
ไข่ตกน้ำพื้นครับพี่น้องบักหลายเลยครับ
เออครับ
อย่าปามันเด้อ
นี่อย่าด่า
โอ้โห อ่า เออเออเออตกลงมัน
อ้าว บอกว่าใจเย็น
เงี้ยไงวะ
ฮะ เดี๋ยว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 เฮ็ดดีๆก่อน เสียดายอยู่เนี่ย
ไม่ได้ดิ
เออกัดผมเลยพี่น้อง
เออ
โอ้โห
แต่ว่าเขายังห่างๆอยู่
มันมีหมดอยู่เห็นอยู่
ไปข้างไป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 
ห่างเขาเงี้ยเนี่ย
ไปเฮาเอาตาย
ยังมัน อีกข้างนึงไง
ใช่ไหม
ว่าเห็นตัวข้างมันน่ะ
อ๋อที่ที่เอาก่อน
นักบดแดงนักบดแดง
ยกกันได้หรอ ยกขึ้น
ยกขึ้น
โอ
จับ้เลย
แต่ละคน
เออ
มื้อนี้มากันสามคนคือเก่าครับพี่น้อง โอ้แต่ว่ามดแดงกัดตอนนี้
มามา
เนี่ยคือมันห่างๆมาหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
ได้การว่าทันไป
ไหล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 เมื่อนี้ไหล ไป
ครับพี่น้อง โอ้ย ไปเฮาครับต่อครับผม
ดูกันเลยอีบ้านนี่
พวกข่าวกันนี้เนี่ยนี่เนี่ย
มันห่าง
ห่างอะง่าย
ไปทางอื่นบ่ ไปเฮา แก้วครับพี่น้องแก้ว ถือคู่มดแดงแทน เออ อย่าอย่าเอาน้ำกินเลยเด้มันบ่มีน้ำ เอาไปเอาน้ำอยู่เทียงกันก็ได้ปะ แต่ว่าตอนนี้มดแดงออกก่อน
ไปบ่เป็นหยังไปเลย
โอ้ยพี่น้อง เออมดแดงกัด ครับพี่น้อง โอ้ยอันเนี้ยบ่มีไฟคือเสียบถือคิวอยู่นี่ คุย เดี๋ยว โอ้ยมันเลยสิหล่นหัวจะหล่นใส่ตากัน
ย่างถูกก่อน ระวังมันนะ นี่แหม่มึงมือนี่แหม่แหม่
โอ้
อึ๊บอ่า ปลาอย่างเขียวงามดีด้วย
เฮ้ย ยังเลย
เอาห้างแตกไปแล้วจาน เอาสั้นๆแล้วเอาลงมาเลย แจ๋ว หมดกันแล้ว หมดกันแล้วครับพี่น้องเออ วุ่นวายทีมงานครับผมตอนนี้ <laughs> เอาเอาเอา
เอ้ไข่บ่มีแต่ไข่บาด
เฮ้ย เอาใส่เลยนั่นละ
เออ โอ้
โอ้ยเหี้ยชิเบิดแล้ว
อย่าไป
ไปเลย
อย่า
ไปเลยไปเลย
มันเบิดแล้ว เหี่ยเบิดแล้ว
โอ้โห เฮียจิเบิดครับพี่น้อง
เออ
โอ้ย
กูใช้รถเอารถเยอะ
เอารถนี้ อันนี้ก็เป็นรถออกงานของทีมงานครับผม ครับผมบรรยากาศครับผม อยู่กับทีมงานสามคนครับผม
เอาลงมาอีกเลย
โอ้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 
ครับไก่ปลากับมีครับ
เอาเอามาแย่ไก่ครับผมมือนี้ครับ
ไก่ปลากับมีครับ
โอ้ยไก่ปลา
เบิ่งก่อน นี่เด้ หัวมาก เลย
ต้มไก่ป่ะฮะ
ตัวออกลูก
เปลี่ยนเมนูป่ะฮะ เอาพี่น้องห้างไงเลยครับห้างนี้ ได้อยู่ครับผมพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ
โอ้
เขาว่ากินสดๆมันแซ่บป่ะซิมเบิ่งให้เบิ่งดูซิมให้เบิ่งดู
สดๆแซ่บนี่ มันมันเนาะ
เขาว่ามัน
มันออกมันมันเนาะ
ใส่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  คุณแล้วพี่น้องโอ้ย มับ
เขาว่ามันมันมันแซ่บ
เออ มันมันกัดขามันกัดขาแล้วตอนนี้
ไป
ไปเอา
ครับครับ
โอ้โห เอาเอา สองห้างเลยครับ ห้างนี้ห้างหนึ่งครับ เออ จัดการ
มันคือหัวออกครับ
ห้างมดแดงหัวบ่ ห้างมดแดงมีแมงกินนู่น สูตรใดสูตรใด <laughs> ห้างมดแดงมีแมงแมงกินนู่น <laughs> ตกใจตกใจ อ๋อไข่มันตก ไหลออกพักๆเลย
ปานใจก๊อกวะ
ไหลออกปานน้ำ แล้วพี่น้อง
ไป จัดการต่อ
ฮักกะคุอีคือคืออยู่รถบัดนี้
เรื่องเขาไง
เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้ เอา
ยาเฮ้ย
มันหน่อยมันหน่อยอยู่ โอ้ เอางมหัวกันแล้วบัดนี้พี่น้อง เทลงเทลง เออเออเออ
ยกยก
โอ้ยหมดแดงแตกผักๆพูดแล้ว
เปลี่ยนเยอะเดี๋ยวออกครับ
ครับผมน้ำเบิดครับ ห่อห่อน้ำเปล่าไปกิน ต่อยเปล่าครับผม มื้อนี้มีแต่อาหารชั้นสูงครับผม มีแต่แนวสูง โอ้โห ไม่ ใจเย็นๆ เดี๋ยวครับพี่น้อง
โอ้ย
เอา แก้วมือแรกนี่ เสร็จโจรมามือแรกนี่ แล้ว
บละ
เอาครับพี่น้องครับผมอีกห้างสุดท้ายแล้วครับผม
ครับไปกินข้าวเที่ยงละ
หิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วครับผม กำลังสิเที่ยงครับ <coughs> อันนี้ก็ต้น ต้นผักเอียงวะเขาจองห้อง
เออ
ผักกระเดา ก็ต้องชื่อว่าผักกระดน
พักขิวเสีย
<laughs> ท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมครับ เอาว่าเด้ หัวเด้อ เห็นปะ มีโตอยู่
ใครคือว่ามีอ่ะ อืมใครว่ามี
ให้บ่มีครับผมไปครับผม เดี๋ยวไปเลือกใครครับผม
เนี่ย
เอาครับผม
มึงอ่ะ
ถึงขั้นตอนของการปรุงครับผม ผงนัวใส่ลงไปสองช้อน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆกับหัวล้าน เอาปลาแดกใส่อยู่บ่
ใช่ตัวเนาะ
บ่
ใส่มันแซ่บมันนัว
ไปของแซ่บของนัวครับ อันนี้มีเจ้าของบ่นี่
บ่บ่
บ่มีเจ้าของ
ของสั่นสูงเลยครับ
อาหารชั้นสูงของภาคอีสานครับ อืม ผู้ใดว่าอีสานมีแต่อาหารชั้นต่ำครับ
จะลองมาเบิ่งด้วย
ลองมาเบิ่งเบิ่งครับ
สูงนี่ไปไหมเว้ย
หมดแล้ว โอ้นี่นะจี๊ดจ๊าดครับ
โอ้
ปอกหอมบ่นี่
แม่น
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ เอาไปเป็นลูกเขยได้อยู่ครับ บึ้นแล้ว เบิ่งดู
เดี๋ยว
เบ้อ
ซอยหอมใส่บ่
ใช่ใช่
นี่ละ แก้ว
เขีย
ว่าจะให้ห่อใส่ถาดกลมปรุงแล้วเขาจังเอาลงนี่
เนาะ
ยังซอย
เออมันยังเฮ็ดง่าย แล้ว คักบัดนี้พี่น้อง ปิดคลิปดู ปิดคลิปดู ปิดคลิปดู
คิดบ่
อ่า
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ
ฝากกดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็บ่มีหยังมากมายคลิปนี้ ไปกันเลยครับ